วันนี้เราจะพาทุกคนไปม่อนแกะเขาค้อจ้า อันนี้นะคะเราก็เดินทางกลับจากเชียงใหม่นะคะ อีกไกลกว่าจะถึงเขาค้อนะคะ อันนี้เราก็แวะปั๊มพักรถก่อนนะคะ เห็นไส้อั่วก็เลยซื้อมากิน พักรถเสร็จแล้วเราก็ออกเดินทางต่อนะคะ เราออกเดินทางช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าบรรยากาศดีมากเลยทุกคน
นี่บาน กี่เมอ กี่กระบัด
ทิวเผาหมอกเต็มไปหมดเลย แล้วเราก็มาถึงเขาค้อประมาณเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงนะ
ไปให้เราไปแล้วเมื่อวานไม่ใช่บ่
อันนี้ก็คือสวนดอกไม้นะคะ อีกที่หนึ่งแต่ว่าไม่ได้ลง
ต้องไปหรอกลูกไปแล้ว นี่ใครยัง
อันนี้เรามาแล้วนะ
หมอนี่ ตี
มาตรงไฮเดรนเยีย
เออหนอ
สวนดอกไม้ไฮเดรนเยีย แต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้เข้านะคะ
หมดอันนี้ที่ทาตรงเถอะ อืม
ตรงนี้ก็สวยมากเหมือนกันนะ
โอ้หนูสกายวอล์กกีหนูเนยอืม
อันที่จริงกะว่าจะกลับบ้านเลยนะคะ แต่ว่าเด็กๆบอกว่าอยากไปฟาร์มแกะ อยากไปให้อาหารแกะ อันนี้เราก็เลยแวะเข้าอีกรอบนึง ตอนมาเราแวะแล้วนะคะ ก็คือเราแวะตรงนี้เลย ไฮเดรนเยีย สวนดอกไม้ไฮเดรนเยีย ทีนี้เราก็ขับเลยไปนะคะ
ม่อนแกะเขาค้อ
ขับไปสักพักหนึ่งก็ถึงแล้วค่ะม่อนแกะเขาค้อ
ใช่
นึกว่าจะมาก่อนเพื่อนที่ไหนได้รถจอดเต็มไปหมดเลย
ซื้อตั๋ว
เข้ามาซื้อบัตรนะคะ แล้วเราก็เข้าไปเลยนะคะ มีร้านกาแฟ มีสวนดอกไม้เหมือนม่อนแจ่มเลย เหมือนเชียงใหม่เลยทุกคน
อ่ะ
เด็กๆชอบใจกันใหญ่เลย เพราะว่าเห็นแกะอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเข้าไปดู
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้ตรงที่ซื้ออาหารนะคะ อาหารสัตว์ อันนี้จะเลี้ยงกระต่ายก่อนนะ
อาหาร
ซื้อผัก ยี่สิบบาท คนเยอะมากนะ
อยาก โอ้
อันนี้เด็กๆให้อาหารกระต่าย
เอาใหม่เอาใหม่
มาคบกันสองตัวนี้
เขามาแล้วใจเย็น มาแล้วมันมาแล้วตาแดงๆมาแล้วปล่อยมือเลย
น้องเนยน้องเนยไม่ค่ะไม่
อันนี้อันนี้งั้นหมดแล้วหมดแล้วนี่ อันนี้ให้นี่ให้
ยำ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 
จับได้ไหม
เอ้ยน้อยใหญ่ขอลูกหัวหน่อยอ่ะ
จับได้ไหม
ลูกหัวหน่อยนะ
พ่อหมดแล้ว
ป้าเบอร์
มันจะไปให้ตัวเอ้ามันเข้าไปเลยอ่ะ มันจะไปให้ตัวเล็กน่ารักแล้วโอ้ ไอ้ตัวใหญ่ก็มี กินสิ เลิกเลิกกินเลย
ตรงนั้นน่าจะเป็น คอกแกะนะคะ ตรงซุ้มตรงนั้น แกะหลายตัวมากเลยนะ แล้วเราก็จะไปตรงที่มีแกะเยอะๆ แกะเยอะมากตรงนี้ คนมาเที่ยวชมก็ให้อาหารจนน้องดูสิ ตุ้ยหนุยมากเลย อ้วนมาก
อ้วนมาก ดูตูดเขา แม่ดูตูดเขา <laughs> เหมือนตูดลูกเลย <laughs> เหมือนตูดแม่เลย
ตัวของน้องแกะสะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะ และสวนเขานะคะ สวนดอกไม้เขาก็ไม่มีกลิ่นมูลสัตว์มูลแกะเลย อืม บรรยากาศดีมาก
เอาไม่ได้ซื้ออาหารมาให้มันเหรอลูก
แล้วเราก็ไปตรงปราสาทดอกไม้กัน ถ้ามาเช้ากว่านี้นะคะ ทุกคนก็จะมีหมอกให้เห็นนะคะ แต่อันนี้เราก็มาน่าจะสายแล้วแหละ ประมาณแปดโมงกว่าแล้ว มีนางงามตัวขาวๆยืนอยู่ไม่ไปไหนสักที <laughs> เดี๋ยวเดินไปถ่ายรูปกับน้องแกะก่อน
แบะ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  สวยมาก
ปราสาทดอกไม้สวยมาก นี่คิดว่าสวยกว่าที่จังหวัดเชียงใหม่นะเนี่ย สวยกว่าที่ม่อนแจ่มอีกนะ เพราะว่าดอกไม้เขาบานสะพรั่งเต็มไปหมดเลย มีดอกไม้เยอะกว่าอยู่นู่นอีก ว้าว สวยมาก ดอกไม้ดอกบานเต็มไปหมดเลย มีดอกเยอะมาก ดอกไม้หลากหลายสี ทั้งสวย ทั้งสดชื่น ดีไปหมดเลย ดีงาม ปราสาทดอกไม้คล้ายๆกันกับอยู่ม่อนแจ่มจังหวัดเชียงใหม่เลยที่เราไปมา เมื่อวาน อืม เจ้าของเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยอยากจะรู้จังเลย อาจจะเป็นเจ้าของเดียวกันก็ได้นะ เพราะว่าสไตล์การจัดสวนเนี่ยคล้ายๆกัน แต่อยู่นี่จะกว้างกว่ามาก แถมมีทั้งแกะมีทั้งดอกไม้ให้เราดู มีสัตว์เลี้ยง มาตรงนี้ถือว่าคุ้มนะคะ มาที่เดียวได้ทั้งชมดอกไม้ได้ทั้งชมปราสาทดอกไม้แล้วก็เลี้ยงแกะในที่เดียวกันเลยอะ อยู่เป็นวันยังได้เลย แต่ว่าวันนี้นะเรารีบมากเลยนะคะ เพราะว่าอันที่จริงก็เป็นเวลากลับบ้านแล้ว แต่เราเลทมาอีกวันหนึ่งเที่ยวเป็นสี่วันเลย วันนี้ก็ว่าจะเลยกลับบ้านเลย แต่ว่าเด็กๆเขาอยากมาฟาร์มแกะ อยากเลี้ยงแกะ อยากให้อาหารแกะอาหารกระต่าย ก็เลยพาเข้ามาสักแป๊บหนึ่ง แต่ว่าอยากอยู่เป็นวันเลยตรงนี้น่ะ สวยสะดุดตามาก บรรยากาศก็ดี อากาศก็เย็นฉ่ำเลยอะ แม่บอกว่านี่มันพระราชวังนะ เหมือนอยู่ในดินแดนสวรรค์ สวยกว่าที่เชียงใหม่อีก มาเที่ยวตรงนี้นะ คุ้มแน่นอนเลยนะ ทิวเขาอากาศ บรรยากาศ สดชื่นมาก น้องข้าวหอมเดินตามมาแล้ว
ไม่ไม่เดินมาช้าๆอะ
สวยทุกมุมเลย ไม่ว่าจะถ่ายไปตรงไหนก็สวยไปหมด ที่นี่มีช่างถ่ายรูปด้วยนะคะ ใครที่อยากถ่ายรูปสวยๆก็ให้ช่างเขาถ่ายให้เลยค่ะ ใครที่ไม่มีใครมาด้วยก็ให้เขาถ่ายให้ก็ได้ แต่ว่าเสียค่าถ่าย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อรูป เขาก็ล้างใส่กรอบให้นะคะ
เดินพาไป
ขึ้นปราสาทกันเลย
เจ้าหญิงขึ้นไป ขึ้นไปเดินไป เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ เดินไปทางนี้ก่อน มาทางนี้ก่อน หอม
มันมีแค่ช่องเดียว
ดอกไม้เขากำลังบานเยอะมาก
ไก่
โอ้ สวย ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยนะตรงนี้เนี่ย บรรยากาศโดยรอบก็ดี เดินอ้อมไปเลย แล้วก็ไปฝั่งโน้น หลบก่อนนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในจุดที่เขาถ่ายรูป
แบอยู่เยอะเลย
แกะร้องหาแม่มาแล้ว
เลย
โอ้ แกะกินหญ้าเต็มเลย โอ้ แกะกินหญ้าเต็มเลย
ถ่ายนั่นดีวะแม่จะไปถ่ายใกล้ๆเลย
อ้าวถ่ายใกล้ๆสิมา
มีลาม้าด้วยนะ
มา
มันจะถ่ายใกล้ๆ
นายอัปปาก้าล่ะ
อัปปาก้า อัปปาก้าคืออะไรหมานุ่น เอ็มแล้ว เอ็มแล้ว
เฉยๆพี่ไม่เป็นไรครับเดินเดินลงมาเลยเดินลงมาเลยเขาไม่ทำอะไรพี่
ตรงนู้นเป็นซุ้มอัปปาก้า
จะฟังมันดิ จะฟังไอ้ตัวสีน้ำตาล
โอ้ซื้อที่นู่น รถแกะ
ไม่เดียวพี่ยังไม่ได้แก่แต่กุ๊กกิ๊ก
ไปซื้อไหมล่ะลูกให้
แม่ไปซื้อให้ด้วย ตอนนั้น โอ้
อัปปาก้า
อะไรตรงกลางอ่ะสีขาว
เนี่ย
อ่ะดูดิดูดิ
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วค่ะ เราขอตัวกลับไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย